ครับ มื้อนี้อนิลเอาบักหุ่งให้ไก่กินเนาะ
อืมแม่น
แม่นครับ บักหุ่งมาแต่วัด บักหุ่งเหลือมาแต่วัด อ่า เอาบักหุ่งให้ไก่กิน หว่านไปไกลๆลูก เออ เอาหว่านให้เยอะๆเลย เอาให้เยอะๆเลย เอาใส่ถาดไว้ให้เป็ดนำเด้อ
ถาดถาดสี่เหลี่ยม
ครับ อ่า เอาใส่ไว้ อืม เอ้า หมากหุ่งมาแต่วัด เพิ่นตำบ่เบิด
อ๋อ แม่นอยู่
น่ะ น้องเอาให้หลายๆเลยลูก เดี๋ยวไก่มากินเอง อาหารว่าง เดี๋ยวไก่มันกินปลวกแล้วมันก็สิมากิน ตอนนี้มันอิ่มข้าวอยู่
เดี๋ยวลูกเจี๊ยบจังสิมากินแล้ว
อ่า หนูเอาใส่ถาดไว้ก็ได้ เดี๋ยวไก่สิมากิน เอาใส่ถาดไว้เลย มื้อนี้บ่มีแดด
ตอนตอนเกลือไก่
วันนี้แดดไม่ออกเลย
แล้วเราเอาของคนให้ไก่กิน
ครับ
แดดขึ้น
เอาให้อีก เอาให้อีกเร็วๆที่เหลือสิเอาไปต้มให้หมู อ่า พอแล้วบ่
พอแล้ว
พอแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย